ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยเนาะค่ะมื้อนี้พรีมจะได้พาคุณผู้ชมมาเลาะทงเลาะป่ากันเนาะค่ะ เลาะทงหน้าหน้าแล้งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไปเก็บดอกผักแคอ่าวเนาะค่ะ อ่า ดอกผักแคอ่าวโลนเต็มต้นเลยค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ พรีมจะพาคุณผู้ชมไปเก็บดอกผักแคอ่าวกันค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่หลาย อู้ย สูง สูงเสียดฟ้า <laughs> สูงเสียดฟ้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาเก็บ อ่า แคป่าเนาะค่ะ แคอ่าว แคป่าเนาะค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า เก็บนำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ อ่า แค แคอ่าวแคป่าเฮานี่เนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ พิมพ์จะได้นำไปประกอบอาหารนะคะ เป็น อ่า ใช้เฮ็ดอาหารได้ หลายเมนูนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เฮ็ดได้หลายเมนู บ่ว่าจะเป็น อ่า เมนู ลวกจิ้ม อ่า น้ำพริกปลาป่น หรือว่าเมนูที่เราเอาไปแกงก็ได้เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เมนูแกงดอก อ่า ดอกแคป่าเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านของเฮาเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บางท่านบางคนก็ อาจจะบ่เคยแกงนะคะ อ่า บางคนอาจสิบ่เคยแกง แต่ว่า อ่า มันสามารถแกงได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดอกแคป่าเขาก็จะมีรสชาติ อ่า ขมเนาะค่ะ รสชาติขม อ่า ท่านใดบ่มัก อ่า บ่มักความขม บ่มัก อ่า รสชาติ ขม เฮาก็สามารถนำไปต้มน้ำออกได้ค่ะ ต้มน้ำขมออกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้ย ไอพิมพ์อ่อนซ้อนหลายค่ะ <laughs> อ่อนซ้อนหลาย อันเทิงว่า จะตัด อันต้นแคต้นนี้บ่น้อ คันตัดก็สิบ่ได้กินดอกละเนาะ พ้องไอ้โซกันว่าสิขาย คันตัดทิ่มซื่อๆก็ก็สิสูญประโยชน์เนาะค่ะ อ่า สูญประโยชน์ แต่ว่าเว้าเรื่อง เรื่องต้นแคป่านี่ก็มีประโยชน์หลายเนาะค่ะเนาะ เฮาสินำไปตัดแปรรูป อ่า ตัดแปรรูป อ่า เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ เฮ็ด เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้ อ่า หรือว่าเฮ็ดเครื่อง เรือนเครื่องซานเฮานี่ก็ อันนี้พิมพ์ก็ บ่มั่นใจนะคะ พิมพ์ก็บ่ได้เป็นนายช่างเนาะ แต่ว่าเรื่องถ้าเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นี่คิดว่าเฮ็ดได้แน่นอนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า หรือว่าจะให้ ขายให้เขาเจ้ามาประมูลซื้อ ซื้อต้น ซื้อต้นเลยก็ ก็ได้นะคะ ประมูลซื้อต้น อุ้ย ต้นงามค่ะ อ่า พิมพ์ก็ มาหน้ายามใด พิมพ์ก็พาคุณผู้ชม <laughs> มาเบิ่งต้นแคป่าต้นนี่ล่ะค่ะเนาะ เป็น เป็นงามอีหลีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เบิ่งดูขึ้นคู่กันไหมคะ จริงๆแล้วนี่เป็นต้นเดียวนะคะ สมัยก่อน โอ้ย แต่ไอพิมพ์น้อยๆอยู่พุ่นละ อัน ไอ อ่า พ่อพิมพ์น่ะ เราบ่ฮู้เด้ เราเที่ยวสับถิ่ม เที่ยวฟัน เที่ยวถาก เที่ยวถางถิ่มแหมค่ะ เราบ่ฮู้ว่าต้นแค ไปมาอันพ่อใหญ่เฒ่ามาทวงว่ากกแคอ่าวเด้ จงไว้เด้อว่าซั่น พ่อพิมพ์เราก็เลยจงไว้ จนใหญ่ปานนี้ล่ะค่ะ ใหญ่ปานนี้ล่ะ ตั้งแต่พิมพ์เห็นพิมพ์ก็น้อยๆอยู่เนาะค่ะ ตอนนั้น ไอ้พิมพ์ก็เป็นเด็กน้อย อ่า แล่นเล่นนำไร่นำนาอยู่ อ่า จะประมาณจำความได้ก็ประมาณ อ่า ห้าขวบหกขวบเนี่ยล่ะค่ะ ที่จำความได้เนาะ ต้นแคต้นนี้ก็อันละอ่อนน้อยๆน้อยๆอยู่ <laughs> น้อยๆเป็นพุ่มน้อยๆอัน อ่า ประมาณอันสูงประมาณบ่ถึงเมตรดอกค่ะ อันสมัยแต่ไอ้ที่พิมพ์จำความได้เนาะค่ะ อันต่อมาไอ้พิมพ์ก็ อ่า เห็นพ่อเลาจงไว้ จงมา จงมา จงไว้ อันกะสีจังพิมพ์เดี๋ยวนี้ก็อายุห้าสิบปีเนาะค่ะ ต้นแคป่าต้นนี้ก็สิเกิด เกิด อ่า ก่อนไอ้พิมพ์อยู่ล่ะค่ะ เพราะว่าไอ้พิมพ์เกิดมาก็เห็นเพิ่นอยู่ส่ำนั้นแล้วเนาะ อืม แต่ว่าไอ้ไล่ไอ้เฉลี่ยอายุเพิ่นอันนี้ไว้ประมาณห้าสิบกว่าปีเนาะค่ะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามปีเนาะค่ะ เพราะว่าพิมพ์ก็ห้าสิบปี พิมพ์ก็ คาด อ่า ที่ อ่า พิมพ์ก็เลยประเมิน ประเมินอายุเพิ่นประมาณห้าสิบสามปี <laughs> ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้นใหญ่สูง คันแม่นมีคนมาประมูลเอาไป อ่า ถ้าคุยตกลงราคากันได้ก็ สิขายอยู่ค่ะ คันเพิ่นมาซื้อแบบยกไปเลยแหมค่ะ ยกต้นไป อ่า ยกต้นไปเลย ไอ้พิมพ์ก็จะ จะขายอยู่ค่ะ <laughs> เอ้า มื้อนี้ก็ พาคุณผู้ชมมาเก็บผักแคอ่าว ผักแคป่าเนาะค่ะ พิมพ์เก็บจั่งใดจั่งสิเก็บเบิดบุมันหลายแหมค่ะ จั่งใดจั่งสิเก็บเบิดบุได้แน่ล่ะค่ะ ได้ <laughs> ใส่ถุงไว้แน่แล้วค่ะ เมื่อยแล้วค่ะ วินแล้ว <laughs> ก้มหน้าก้มหลังวินแล้ว <laughs> ตัวไอ้พิมพ์เอาไปต้มใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไปต้ม อ่า แปรรูปนะคะ ต้มแล้วอัดช่องแข็งไว้ค่ะ ช่องฟิต อ่า ช่อง ช่องฟิตของตู้เย็นไว้ กินได้โดนค่ะ เก็บไว้กินในตู้เย็นได้หลายเดือนค่ะ สี่เดือน ห้าเดือนก็ ก็ยังกินได้ค่ะ อ่า เพิ่นก็สิออกดอกมาช่วงหน้าแล้งนี่ค่ะ ผักแค อ่า แคป่านี่สิได้กินแต่ ยามหน้าแล้งเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ออกได้ตลอด อ่า ทุกฤดูเด้อค่ะ อ่า คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าปีนี้อะรู้สึกว่า ดอกผักแค ดอกผักแคอ่าวต้นนี้รู้สึกว่าหลายค่ะ ออกมาแบบ ออกมาตลอดตลอดเลยค่ะ อ่า เป็นหยังก็บ่รู้สิเป็นนิ นิมิตหมาย อ่า เกี่ยวกับฟ้ากับฝนบ่ ดินฟ้าอากาศบ่ อันนี้ไอ้พิมพ์ก็บ่ บ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า อ่า รู้สึกว่าหลายหลายหลายผิดปกติค่ะ อ่า หลายผิดปกติ ทุกปีสิบ่เห็นเพิ่นออกแบบนี้นะคะ ทุกปีสิบ่เห็นออกหลายปานนี้ อันนี้ออกหลายรุ่นแล้วเด้ค่ะ หล่นทุกมื้อหล่นทุกมื้อค่ะ ออก อ่า ออกดอกหล่นมาจั่งซี้น่ะ เป็นได้ อ่า ตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วจน จนมาถึง มื้อนี้ก็ยังหล่น ก็ ก็บ่มี ท่าทีว่า ว่าสิเบิดเด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดอก ยังมีดอกน้อยอยู่นะคะ ยังมี ยังมีดอกน้อยเพิ่นอยู่ อยู่เทิงอัน อยู่เทิงต้นนะคะ เดี๋ยวพิมพ์เอาให้เบิ่ง ค่ะ ยังมีดอกน้อยหลายๆอยู่ค่ะ บ่รู้ว่าคุณผู้ชมสิเหลียวเห็นบ่เนาะค่ะเนาะ มันเป็นเบิ่งยากๆอยู่ เหลียวเห็นบ่เนาะค่ะ ดอกน้อยเพิ่น ดอกน้อยยังหลายๆอยู่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพิ่นยังสิหล่นไปอีกโดนอยู่ พุ่นค่ะ คุณผู้ชม ดอกน้อยนะคะ ดอกจูมเพิ่น ค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คุณผู้ชมคะ อ่า พิมพ์ก็ได้พาคุณผู้ชม มาเก็บดอก ผักแคอ่าว ผักแคป่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมคะ ค่ะ หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจของ อ่า คุณผู้ชมของแฟนๆ อ่า เพื่อนๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ อ่า สำหรับมื้อนี้ อ่า พิมพ์ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ อ่า ก็จะได้ อ่า พยายามหาสิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะ หาคลิปดีๆ หาความรู้ หา อ่า สิ่งดีๆมาฝาก อ่า ต้อนคุณผู้ชมนะคะ อ่า มื้อนี้ก็พามาเก็บดอกผักแคอ่าวเนาะค่ะ ก็สอดแทรกความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ เรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินของคนอีสานเฮานะคะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ คงจะได้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ อ่า คุณผู้ชมทุกท่าน อ่า แฟนๆ อ่า เพื่อนๆของพรีม channel ทั้งหลาย อ่า จง อ่า โชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ อ่า พรีมก็จะได้ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ